คิดถึงจังเลยดวงใจ
เหมือน
หอมหอม อย่าลืมคิดถึงพี่บ้างนะ เอาใจไปเลย
นี่เว้ย มึงจะไปคิดอะไรมากเลยเว้ย แต่พ่อเขาไม่ให้เราคบกับลูกสาวเขาก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็แอบชอบอย่างนี้นะ
มันเป็นไปไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ
จะโกรธหรือเปล่า ต้องมาง้อที่วัดก่อน
พอเขารู้ว่าเราเป็นเด็กวัดอ่ะไล่เราอย่างหมูอย่างหมา
เอานะไม่สนใจอยู่แล้ว
แต่สายันนะ
อยู่พอดีเลย
ดวงใจกับฉันรักกันแค่นี้ก็พอ
แต่สายันเนี่ยเป็นคนที่กูเกลียดมากเลยองค์ราชบุตรสายันเนี่ย
แต่จะไปเกิด
มาชวนเราเข้ามาในเมืองแทนที่อยู่ต้อนรับขับสู้เรา ไม่อยู่เว้ยให้แม่มาต้อนรับขับสู้เราแล้วแม่ก็ใจดีแป๊บเดียวด่าเรายิ่งหมูยิ่งหมาหาว่าเราเนี่ยไอ้อะไรนะไปฟังมาจากไหนอะนอนต่อหน้าวัดน่ะอะไรอะ
อ๋อนี่เดี๋ยวก่อนไอ้ยอด
มีหมูมีหมาอะไรอะ
เรื่องนี้น่ะองค์ราชบุตรเขาไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าคนที่ว่าเราเนี่ยเป็นแม่ขององค์ราชบุตรเขา
โอ้
องค์ราชบุตรน่ะไม่รู้เรื่องแน่นอนแกก็อย่าไปใส่ใจเลยว่า
นี่ ไม่เนี่ยมึงฟังกูเหอะแต่ต่อไปนี้นะ
จะไปเกลียดองค์ราชบุตรเขาเนี่ยมันก็ไม่ถูก
อย่าให้กูเจอเลยราชบุตรสายันเนี่ยนะ
ใจเย็นๆทำไมอ่ะถ้าเจอหน้าองค์ราชบุตรแล้วแกจะทำไม
ไอ้ยอด
เนี่ยกูตบให้กระบาลลั่นเลย ยอดมึงโง่อะไรก็ไม่รู้แทนที่จะ
เพื่อนกันทำนะ
อยู่กินข้าวกับเรานะไม่อยู่
ใจเย็นๆก่อนไม่มีเหตุผลแล้วเนี่ย
หนีไป ให้แม่ด่าเราก็งั้นนั่นแหละ
ไม่ดวงใจ
แล้วแม่นะนี่มีอย่างไหนเอาข้าวไปให้หมากินก่อนกูก็เพิ่งเคยเจอหลวงพ่อยังไม่เคยทำเลย พระยังเคยวันดี พระยังไม่เคยทำเลยแล้วนี่เขาเป็นใครวะฮะเขาเป็นเจ้าชีวิตเราไงหรือยังไงวันดีไปดู ถ้าเกิดว่าเนี่ยกูไปขอเขากินเนี่ยเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังใช่ไหมนี่เขาไม่ได้ไปขอกินของให้เรากินพอเราจะไปกินเอ้าเอาข้าวไปให้หมากินมึงบ้าแล้ว
แต่ไม่ฟังมันบ่นนะ
ไม่หรอกมึงก็อคติกับเพื่อนเกินไป
ราชบุตรเนี่ยนะจะเกิดกูเจอนะ
เขาเป็นเจ้ามึงจะไปอะไรเขามาก
ถ้าเกิดกูเจอนะกูบอกเนี่ยเราสองคนเนี่ยไม่ต้องมาเจรจาพูดคุยต่อรองอะไรกันอีกเลยเราไปไหนก็ไหนไปจากคนวันดี ไปคนหน้าไปอย่ามา ทำอย่างนี้
ไอ้ยอด
คนมันเกลียดแล้วคือเกลียดเลย
ยอด
ฮะ ไม่เล่นแล้ว5-1อะไรไม่เล่นแล้วอ่ะ เจ๊งแล้วไม่มีตังเหลือเล่นแล้วว่า5-1นี่แหละตามมาตลอด ไม่เอาแล้ว
ไอ้ยอด
พอกันที
เดี๋ยวก่อน
เรื่องหวยเรื่องราชบุตรไม่เอาไอ้ราชบุตรสายันไง
นี่แกบ่นใครอยู่เนี่ย เกลียดมากเลยที่ไงเนี่ยองค์ราชบุตรเขาเนี่ย
ชัดเลย
แม่งถ้าบอดข้างนึงนี่กูจะสะใจมากเดี๋ยวข้างหลังกูจะชงยาพิษให้แม่งกิน
ใจเย็นๆ
มึงจะให้ใครกิน
ฮะ
ให้ใครกิน
ไอ้ยัน
ยันไหน
ไอ้ยัน
ไอ้ยันไหนนะ
ไอ้ราชบุตรสายันนะ แม่งคนเราเนี่ย แต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง คนเราอะใช่ป่ะล่ะมันไม่ได้มีเลวมาตลอดหรอกมันก็มีดีบ้างมาเทาๆไงเทาๆขาวบ้างดำบ้างนะใช่ป่ะคนเราเนี่ยถ้าเลวหมดมันก็ดำตื้อๆเลยเนี่ย
ใคร
มันไม่ได้หรอกมันต้องมีทางสว่างของมันบ้างมันต้องอยู่กันแบบเทาๆอย่างเงี้ย
เหรอ ใครใคร
นะ
ใคร
อ
เท้าขับรถอะ
งค์พระราชบุตรสายัน
เฮ้ย
แม่กูละคิดถึงเขาจริงๆถ้าอยู่นะจะขอกราบเอางานที่ชวนเราเข้ามาในเมือง
ได้ก่อน
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มึงตกใจอะไรอ่ะ
ตกใจองค์ราชบุตรสายันที่เป็นที่รักของเราไงเพื่อน
เมื่อกี้มึงบอก